อันนี้เขาต้องย้ำทางไว้ก่อนนะครับ เวลาสมมติว่าคืนนี้ฝนตกมาเนี่ยมันจะได้ไม่เละนะ หน้าปลายฝนต้นหนาวแบบนี้นี่คือเราไม่แน่ใจว่า กลางคืนฝนจะตกซ้ำอีกไหมนะฮะ เพราะฉะนั้นนี่คือต้องย้ำทางไว้ก่อนนะฮะ เดี๋ยวถ้าเกิดไม่ย้ำเนี่ยดินมันฟูๆไม่แน่นเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ถนนเละหมด เช้ามาวิ่งลำบาก ย้ำทางโดยพี่แนน ก็เป็นเก้า SK 200รุ่น 10 มักเทน มาดูดากงามๆของโกเบนะฮะ เสียงเดินไพเราะมาก ชอบมาก ดูยังน่วมอยู่เลย เราต้องย้ำทางไว้ก่อนนะครับ ไม่งั้นคือเดี๋ยวเกิดกลางคืนมาฝนตก มันจะทำให้ถนนเละได้นะฮะ อ่ะจะทำอะไรนู่นน่ะ โดโซ ทำอะไรนะพี่ <laughs> อายา ทาอะไรเนี่ย ไปแล้ว